สวัสดีครับน้อง ทำอะไรครับ ทำอะไรนะ อะไรคืออะไร งานประดิษฐ์เหรอ งานประดิษฐ์นะครับโอ้โห โผล่หน้ามาหน่อย โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้นี่อยู่นี่โอเค คิสุน่าซาฟารี โอเคบาย บายบาย บุยบุย โอ้โหกิจกรรมเพียบเลยนะครับคิสุน่าซาฟารี เนี่ย อ๋อ ไปเลยไป ออกมา เจอกันใหม่ ฮะ ให้กินไหม ให้พ่อกินไหม
ไม่เอามืออย่างนั้น
เอาเร็วด่วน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 
กินอันนี้ได้ไหมหนูจะกินเค้กอะหนูจะกิน อย่างนี้
เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อยแล้ว นี่กำลังดูไอเฟลกินไอติมนะครับ ไอติม โบราณกะทิร้านคุณหมวย ตลาดอะไรนะ ตลาดเสรี พาราไดซ์ปาร์ค อ้าวคนนั้นเกี่ยวอะไร คนนี้กินหมดแล้วมั้งกินแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมโอเค ผมเมื่อเขาจะกินหมด คุณมีอะไรครับ ไม่มีครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับ หาหมอ หาหมอลามา แต่ว่า แวะกินข้าวตลาดเสรี ครับ มา
ตลาดเสรีซอย4
เสร็จยังครับวันนี้เสร็จยังครับ ผมยังกินไอติมอยู่นะครับไอติมไส้อะไรเฟล
แต่ตรงนี้ให้หนู ลูกชิด
ไม่ได้ครับรีบกินให้หมดเร็วๆจะไปกลับบ้านแล้วเร็ว เราจะกลับบ้านแล้ว โอ้โห จะหมดแล้วอร่อยมาก แต่เย็น ดูทำหน้า หน้าตลกนะ โอ้ยกินจากท้ายอีกแล้วเอา
มันรั่วนะลูก
เร็ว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 
เอาเมลอนแต่
เอาหมดจบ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 โอเค
ไม่ต้องกินละ
ไม่กินแล้วไปไปไปกลับบ้าน
เฟลเอ้ยไม่ต้องขึ้นรถแม่หรอกอย่างนั้นนะอ่ะไป
เลอะเลยเลอะเลยโอเคไปบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วเฟลเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบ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 าย ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ ไหม เปิดแมสที่เปิดแมส อยากเห็นหน้าเอล ส่งจุ๊บ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
10 บาทมีไหม10 บาทจะไปซื้อน้ำอีกขวดหนึ่งสิแม่
กินไม่อิ่มอีก นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไอเฟลไอเฟลช่วยแนะนำตัวให้พ่อเป็นภาษาอังกฤษฟังหน่อยครับลูก
Thank you.
โอเคนี่คือพร้อมจะคุยกับคุณครูแดงแล้วใช่ไหมครับ พร้อมยังครับ
อ๋อ
โอเค วันนี้ไปโรงเรียนคนเดียวเนาะเพราะว่าน้องไม่อยู่ใช่ไหม น้องไม่สบายใช่ไหม น้องอยู่ไหน น้องเอล ดีขึ้นยังครับ ไอนิดนึงเนาะเดี๋ยววันนี้อยู่บ้านก็หายใช่ไหม หายหรือไม่หาย โอเคพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ ได้ไหมพรุ่งนี้ไปได้ไหม ฮะ ไปได้นะพรุ่งนี้นะ โอเคต่อไปเราจะมาส่งไอเฟลกันแล้วนะครับ จะถึงแล้ว เตรียมตัว
เอามา
เฟล
สวัสดีครับ
โชคดีนะลูกนะบ๊ายบาย เดี๋ยวครูเปิดให้ ไป มาแล้วครั
ขอแก่หน่อ
บ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะ
ย ขอแก่หน่อ
กล่อง Pop Mart นะครับ
ยขอแก่หน่อ
วันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย
ยให้หนูแกะได้ไหมพ่อแม่ให้
แกะตรงนี้ก่อน
วันนี้คือ
หนูแกะได้ไหม แม่ให้หนู แกะ
Powerpuff Girl นะครับ
แม่ไม่
Cry Baby นะครับ
ให้เฟล
แม่ให้หนูแกะได้ไหม
ให้ หนูจะแกะกล่องข้างนอกหรือแกะถุงข้างใน
วันนี้คนจะแกะ ชื่อว่าน้องไอเอลนะครับ
โอเคอันนี้หนูดึง
เอาเลยครับ ได้รับอนุญาตจากแม่ให้แกะนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ Cry Baby นะครับ
ตัดให้หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เอานิ้วออกเอานิ้วออกลูก ไม่ใช้คัตเตอร์
คัตเตอร์เด็กห้ามใช้นะครับ ผู้ใหญ่ใช้ได้ครับ
ให้เฟลแกะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้
ให้เฟลแกะ
ว
เอา
ล้วงออกมาแล้ว
เมื่อกี้ตกลงกันเฟลมาด้านหลังน้องสิ
มันคืออะไรครับขอดูหน่อยครับ
ดูน่ารักอ่ะไอเฟลมานี่มาแกะ
ว้าวขอชมหน่อยครับ
ให้ไอเฟลมาทางนี้
มันคืออะไรก็ไม่รู้
อันไอเฟลแกะ
Bunny Blossom นะครับ
ไอ้หนูจะแก้มา
หนูไม่มาตรง นี้
Bunny Blossom นะครับโอเค
มา
เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ คนที่แกะคือน้องไอเฟลนะครับเดี๋ยวไอเฟลจะมาแกะนะครับมาเลยเฟลมาเลย
ไอเอลหนอกไหนลูกไอเอลหนอก อ่ะ
แม่ก็ได้ตัวตามนี้อ่ะ
มาแล้วครับไอเฟลจะมาแล้วครับเฟลมาเลยไหน
อย่าตำนะอย่าตำนะ ตำนะเพราะว่าอันนี้
ออกมาดูหน่อยครับ ไหนครับ
อยากได้
โชว์โชว์
อ่ะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
โอ้ยน่ารักมากเลยอะว่า
อยากได้
ไม่มีใครเอามาให้ดูเลยไหนครับไหน
ปล่อยปล่อย
นั่นคือโอ้โห นี่นะครับโอ้โห
น่ารักมากๆเออ
น่ารักจริงๆด้วยเดี๋ยวขอชมหน่อยขอชมหน่อย
ให้พ่อถือหน่อย
ขอชมหน่อยถ่ายรูปคู่กับไอเฟลหน่อยเร็ว ไหนเอลเหรอไหนโอ้ยน่ารักจุงเลย น่ารักเหมือนคนถือเลย ให้พี่เฟลถือบ้าง
พี่เฟียวถือมาให้พี่เฟียวถือ
ไหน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  ไหนถือบ้างถือบ้าง หันมาหน่อยโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วไปแล้วได้ตัวนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เป็นของเป็นหนู
เดี๋ยวครับโชคดีครับไปเร็ว สวัสดีครับสวัสดีคุณครูด้วย ปิดประตูให้พ่อด้วย เฟ่ปิดประตูให้พ่อด้วย ขอบคุณครับ